ชื่อสักกลินภาษีครับ ชื่อเล่นชื่อแม็กครับ เป็นลูกชายของพ่อคำเดื่องภาษีครับ ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพทำการเกษตรเหมือนพ่อคำเดื่องครับ ก็จะทำปลูกผักแล้วก็เพาะไม้ผลแล้วก็เปิดร้านขายต้นไม้ด้วยครับ ครับพ่อคำเดื่องก็ได้รับการยกย่องจากสังคมให้เป็นปราชญ์ชาวบ้าน หรือเป็นผู้รู้สำหรับชาวบ้านนะครับ ส่วนตัวผมก็อยู่กับพ่อคำเดื่องมาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับพ่อก็ช่วยงานพ่อมาตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลาย แล้วก็ตัดสินใจไม่เรียนต่อเพื่อมาช่วยงานพ่อคำเดื่อง ตอนนั้นพ่อก็เริ่มเป็นที่รู้จักในสังคมมากมาย มีหน่วยงานมีคนมาดูงานเยอะแยะครับ เราก็เห็นอยู่ว่าพ่อแกมีแนวแนวความคิดที่ไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปจริงๆนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าแกเพี้ยนแกบ้านะ แต่จริงๆแกก็มีแนวความคิดที่ตกผลึกจากความคิดของแกที่ตอนที่ทำเกษตรแล้วมีปัญหา จนได้พลิกตัวเองพลิกแนวคิดจนมาสามารถพึ่งตนเอง แล้วก็พาชาวบ้านทำอยู่ทำกิน จนเป็นที่พึ่งของสังคมได้ครับ เมื่อก่อนนะผมก็เครียดอยู่นะครับ เพราะว่ามีคนคนที่มาดูงานหลายๆลูกศิษย์ลูกหาคนที่มาต่างๆ เขาก็คาดหวังเนาะว่าเป็นลูกปราชญ์อาจจะต้องเก่ง อย่างน้อยๆก็เท่าพ่อคำเดื่องหรือต้องมากกว่าพ่อคำเดื่องในอนาคต แต่ในความเป็นจริงเนาะถ้าเรามองแบบคนกลางๆ ผมไม่สามารถเป็นพ่อคำเดื่องได้แน่นอน ผมไม่สามารถเก่งเท่าพ่อคำเดื่องได้แน่นอน แต่ว่าผมสามารถนำความรู้ที่พ่อคำเดื่องสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เท่านั้นผมก็คิดว่าผมภูมิใจแล้วครับ ทุกวันนี้ก็ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าแนวความคิดส่วนหนึ่งมาจากคุณพ่อครับ จะมีเรื่องของแนวคิดเนาะแนวคิดของการพึ่งพาตนเองทางเรื่องของสิ่งแวดล้อมพาปลูกต้นไม้ปลูกป่า จนตอนนี้พี่ชายคนโตอย่างเงี้ยแกก็พาปลูกจนทุกวันนี้พบพี่ชายแกก็ได้นำไม้ที่พาปลูกเนี่ยมาสร้างบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ บ้านบ้านไม้นะครับไม้ที่ตัวเองปลูกแทบจะไม่ได้ซื้อสักบาทเลย ได้ลงทุนแต่ค่าช่าง ผมก็เริ่มเอาไม้ผลผลิตไม้พวกนั้นมาเผาถ่านบ้างก็พอมีรายได้เสริมมาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แนวคิดเรื่องของการพึ่งตนเองตอนนี้ผมสามารถเพาะพันธุ์พืชขยายพันธุ์พืชแล้วก็เพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์ผักได้เองนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ต่อยอดเป็นร้านขายต้นไม้ขายได้จนเลี้ยงครอบครัวของผมได้เองเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่แกปูพื้นฐานให้เราครับทุกวันนี้ขายต้นไม้จริงๆผมก็ขายไปกับชาวบ้านไปแต่มันมีบางหน่วยงานที่เป็นโครงการนะผมก็ได้งานรับเหมาใหญ่ของ สองสาม อำเภอก็เยอะอยู่นะครับอย่างเงี้ยก็มาจากบารมีพ่อคำเดื่องทั้งนั้นเลยปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งที่ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรต่อกันมากมายเพราะว่าเขาเชื่อในบารมีพ่อคำเดื่องว่าเคยทำงานเพื่อสังคม แต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกพ่อคำเดื่องเนี่ยเขาเชื่อมั่นเลยทั้งที่ส่วนตัวเขาอาจจะไม่ได้สนิทสนมกับผมมากแต่ว่ารู้จักกับพ่อคำเดื่องมากกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นผมก็ได้บารมีพ่อมามาใช้ในการทำงานด้วยส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าส่วนนี้มันก็มีผลกับเราด้วยเหมือนกัน ทั้งที่เราก็ไม่ได้คาดหวังเราก็ไม่คิดว่ามันจะได้ใช้ เชื่อครับเพราะว่าตัวพ่อคำเดื่องเองนั่นแหละเป็นต้นแบบที่ดีที่สุดเพราะว่าแกจะค่อนข้างเข้าใจลึกซึ้งเรื่องธรรมชาติลึกซึ้งเรื่องของระบบนิเวศเรื่องดินน้ำป่าเรื่องความอุดมสมบูรณ์ตัวผมเองก็เกิดมาในยุคที่ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่เห็นความเปลี่ยนแปลงในช่วงอายุ ตัวเองก็เลยเชื่อมั่นว่าอะยังไงมนุษย์กับธรรมชาติมันทิ้งกันไม่ได้อยู่แล้วเราต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมเราต้องอาศัยต้นไม้ต้องอาศัยอากาศอาหารที่ดีเพื่อที่จะดำรงชีวิตไปในแต่ละวันครับ ครับอยากจะฝากนะครับสื่อภาพยนตร์นะครับให้หลายคนได้ที่ไม่มีโอกาสได้ดูอยากให้มาเห็นนะครับว่ายังมีแนวความคิดที่คนคนหนึ่งคนธรรมดาประชาชาวบ้านธรรมดาสามารถเข้าใจธรรมชาติเข้าใจระบบนิเวศเข้าใจวิถีชีวิตความเป็นอยู่เข้าใจปัญหาของสังคมแล้วสามารถนำพาตัวเองออกจากปัญหาต่างๆแล้วก็พาชาวบ้านที่คิดเหมือนกันเนี่ยหันกลับมาพึ่งตนเองพึ่งพาตนเองยังมีคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆก็ตามแต่ว่าเขาสามารถมีความสุขจากสิ่งที่เขาทำจากสิ่งที่มีจากสิ่งแวดล้อมที่มีจากวิถีชีวิตที่มีเดิมจนสามารถขยายเครือข่ายไปได้เรื่อยๆอยากให้หลายๆคนมาลองติดตามดูครับ